สวัสดีครับวันนี้ผมจะมาสรุปข่าวคราวในวงการ VTuber เมื่ออาทิตย์ที่ผ่านมานะครับดูว่ามีอะไรสำคัญเกิดขึ้นกันบ้าง ข่าวแรกเก่าหน่อยนะครับแต่ว่าผมลืมทำนะเป็นการประกาศจบการศึกษาของคุณแอสเตอร์นะครับโดยเธอบอกว่าจะยุติกิจกรรมของตัวเองในวันที่ สิบสาม กันยายนก็คือผ่านมาแล้วนะครับหลังจากที่ทำกิจกรรมร่วมกับแฟนๆมามากกว่า สาม ปี ทุกอย่างบน YouTube Twitch และ TikTok จะถูกตั้งเป็นส่วนตัวและระบบ Membership จะปิดตัวลงในวันที่ สิบสี่ กันยายน ขอขอบคุณสำหรับกำลังใจ ความทรงจำ และการสนับสนุนตลอด สาม ปีที่ผ่านมา และขอให้แฟนๆ มีความสุขมากๆ ต่อไปเป็นการประกาศแนวทางช่องของคุณเอนเร เนื่องจากเธอกำลังศึกษาในคณะแพทยศาสตร์และมีภาระงานที่หนัก การทำงานร่วมกับการเป็น VTuber จึงส่งผลให้ไม่สามารถดำเนินการตามสิทธิสมาชิก Membership ได้เต็มที่ อาจเกิดความล่าช้าในการส่งสิทธิประโยชน์บางอย่าง เพื่อปรับตัวให้เหมาะสมกับสถานการณ์เธอจึงมีการเปลี่ยนระบบของช่องนะครับ ก็เป็นพวก Membership การไลฟ์ก็จะมาในรูปแบบกองโจรเป็นส่วนใหญ่และขอขอบคุณทุกคนที่คอยสนับสนุนมาตลอด ต่อมาเป็นการประกาศจบการศึกษาของคุณแอริน ขอแจ้งให้ทุกคนทราบว่าจะยุติบทบาทในฐานะ VTuber อย่างเป็นทางการในวันที่ สิบสี่ พฤศจิกายน ระบบ Membership ช่องทาง Donate จะปิดตัวในวันที่ หนึ่ง ธันวาคม ช่องทางโซเชียลต่างๆ ยังคงเปิดให้ติดตามต่อไป ขอขอบคุณทุกคนที่ให้การสนับสนุนและติดตามมาโดยตลอด ขอให้ทุกคนมีความสุขและพบเจอแต่เรื่องดีๆ และเป็นกำลังใจให้ทุกคนเสมอ ต่อมาเป็นจดหมายของคุณวิกเตอร์โฮชิโนะนะครับ ค่อนข้างยาวมากนะ ทุกคนก็สามารถหยุดอ่านได้เลยนะ ผมจะสรุปให้นะครับ วันนี้เป็นวันสุดท้ายของการทำกิจกรรมในฐานะ VTuber หลังจากอยู่ในวงการมา สี่ ปี รวม หนึ่ง ปีครึ่งในร่างปัจจุบัน ขอขอบคุณทุกคนที่อยู่ด้วยกันมาตลอด สำหรับความทรงจำ ความสนุก และการสนับสนุนที่แฟนๆมอบให้ช่วงเวลาที่ใช้ร่วมกันถือเป็นสิ่งที่มีค่าที่เขาจะเก็บไว้เสมอ ข้อคิดถึงคนที่ทำ VTuber และแฟนๆ ระวังความสัมพันธ์กับแฟนคลับให้ชัดเจน และเคารพซึ่งกันและกัน เลือกคบเพื่อนร่วมวงการอย่างรอบคอบ แยกแยะเพื่อนร่วมงานกับเพื่อนสนิท หาสมดุลระหว่างชีวิตส่วนตัวและการทำ VTuber วางแผนการเงินและ deadline ให้ชัดเจน แม้เขาจะไม่อยู่ในวงการแล้ว แต่ความทรงจำความรักและความสนุกที่แบ่งปันกันยังคงอยู่ เขาจะคอยให้กำลังใจแฟนๆ และวงการ VTuber ไทยต่อไป ต่อมาเป็นดราม่ากันบ้างนะครับ ซึ่งผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่ามันเกิดขึ้นตอนไหน เป็น เอ็ม วี เพลงใหม่ของ ดากะโปะนะครับ ชื่อว่า Not Today ซึ่งที่มีคนบางกลุ่มดราม่ากันเนี่ย เป็นเรื่องของภาพ เอ็ม วี นะครับ ซึ่งผมไม่อยากลงรายละเอียดนะครับ เอาเป็นว่าเป็นดราม่าเรื่อง Art Director แล้วกัน หลังจากมีดราม่าดากะโปะก็ออกมาบอกว่าเพลงนี้เป็นการทำขึ้นมาเพราะอยากทำเป็นโปรเจกต์หลายๆเพลง และเรื่อง brief ทุกอย่างเกี่ยวกับวิดีโอเป็นความต้องการของเขาทั้งหมด และคนที่ทำวิดีโอนี้ก็ออกมาตัดพ้อนิดหน่อยนะครับ ผมเป็นคนที่ได้รับมอบหมายทำวิดีโอนี้ ได้เห็นว่าก่อนหน้านี้ feedback ออกมาไม่ดี จริงๆก็ทำให้นอยนิดหน่อยนะ ว่าแต่ทำไมคนที่ทำตาม brief ทุกอย่างเนี่ยได้โดนด่าได้ ก็ไม่ใช่ว่าผมทำวิดีโอที่ดีกว่านี้ไม่ได้สักหน่อย แต่เพราะว่าพวกเขาคงไม่รู้ เขาเลยเข้าใจผิด พักดราม่าไว้ก่อนนะครับ ต่อมาเป็นเรื่องราวดีๆกันบ้างนะครับ คุณ Ivy จากค่าย เอ อาร์ พี นะครับ ตอนนี้เธอกำลังตั้งท้องอยู่นะครับ ซึ่งเป็นสาเหตุที่สุขภาพของเธอไม่คงที่ในช่วงที่ผ่านมา เธออาจต้องพักดูแลสุขภาพและไม่สามารถไลฟ์ได้ถี่เหมือนเดิม รูปแบบไลฟ์ก็จะเป็นแบบกองโจรนะครับในเวลาที่สะดวก ขอขอบคุณแฟนๆทุกคนสำหรับกำลังใจ การสนับสนุนและความรักตลอด พร้อมฝากเป็นกำลังใจให้เธอและครอบครัวด้วย ต่อมาเป็นประกาศจากงาน V-World นะครับ ซึ่งเป็นงานรวม VTuber กว่า หนึ่งร้อย ชีวิตนะครับ ภายในงานก็จะมีกิจกรรมต่างๆ จับมือกับ VTuber ตัวเป็นๆ ถ่ายภาพโพลารอยด์ Meet and Greet แล้วก็แจกลายเซ็นจาก Talent ที่คุณชื่นชอบนะครับ ใครที่อยากไปก็หาซื้อบัตรกันได้นะครับ ผมจัดวันที่ สี่ถึงห้า ตุลา สอง วันนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับผม จริงๆแล้วข่าวมันมีเยอะมากๆเลยนะ แต่ผมเอามาแค่นี้นะ ถ้ามีข้อมูลผิดพลาดยังไงเนี่ยขออภัยด้วยนะครับ